ครับในตำราพิชัยสงครามซุนวู มีอุบายข้อหนึ่งแหละครับที่เรียกว่า หลอกให้ศัตรูเย่อหยิ่ง หมายความว่าทำให้ศัตรูดูถูกเราเมื่อศัตรูดูถูกเราก็จะเกิดใจประมาทเลินเล่อเมื่อศัตรูประมาทเลินเล่อก็จะขาดความระมัดระวังตัว เมื่อศัตรูไม่ระมัดระวังตัวก็ถึงคิวตาย สิบห้า อุบายหลอกศัตรูให้เย่อหยิ่ง ครับการทำให้ศัตรูเย่อหยิ่งขาดความระมัดระวังตัวนั้นเท่ากับเป็นการปลดอาวุธทางความคิดของฝ่ายศัตรู วิธีการหลอกให้ศัตรูเย่อหยิ่งนั้นมีมากมาย เช่นแซงทำเป็นไม่เอาไหนเตรียมพร้อมแต่แซงทำเป็นไม่ได้เตรียมพร้อมมีทหารกล้าหาญแต่แซงทำเป็นอ่อนแอตลอดจนใช้คำพูดยกย่องศัตรูให้เหลิงหรือพูดทำนองว่าไม่กล้าสู้วิธีเหล่านี้ครับล้วนสามารถทำให้ศัตรูประมาทเฉยชาขาดความระมัดระวัง ในตอนที่ ยี่สิบหก ของนิยายสามก๊กกล่าวถึงโจโฉหลอกบุญทิวให้เย่อหยิ่งและบุกตีอย่างง่ายดายไว้ว่า ขณะที่โจโฉยกทัพมาช่วยเล่าเอียนที่ตำบลแปะเบนั้นโจโฉกำลังยกทัพกลับ พลันก็ได้ข่าวว่าบุญทิวขุนพลชื่อดังแห่งเมืองเหอเป่ยยกทัพมาแก้แค้นกวนอูที่ฆ่างันเหลียง บุญทิวยกทัพใหญ่ข้ามแม่น้ำฮวงโหบุกตะลุยเข้ามาแล้วโจโฉรีบถ่ายทอดคำสั่งว่า ให้แปรทัพหลังมาอยู่ทัพหน้าเอาทัพหน้าไปอยู่ทัพหลัง ให้กองลำเลียงเดินไปก่อนส่วนกองทหารติดตามอยู่ข้างหลังเตรียมสู้รบกับบุญทิว ครับเหล่าแม่ทัพในกองเห็นโจโฉจัดทัพเช่นนี้ก็พากันคลางแคลงสงสัยและยอยถามโจโฉว่า เออกองเสบียงอยู่ทัพหน้าทหารอยู่ข้างหลังอันนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะครับท่านสมุหนายก โจโฉตอบว่า เฮ้ยเอาเสบียงไปอยู่ข้างหลังมักจะถูกดักปล้นอยู่เสมอดังนั้นจึงให้มาอยู่ข้างหน้าเสีย ลิยอยไม่รู้แผนโจโฉจึงซักถามอีกว่า เอาแล้วกองเสบียงอยู่ด้านหน้าหากถูกข้าศึกชิงเอาไปจะว่าอย่างไรล่ะครับท่านสมุหนายก โจโฉตอบว่าเฮ้ยร้อยข้าศึกมาถึงท่านก็จะเข้าใจเองนั่นแหละปาดโทษเฮ้ยมัวแต่พร่ำอยู่ได้วัด พูดจบก็เร่งให้กองเสบียงเข็นรถไปอยู่แถวหน้า เมื่อกองเสบียงเดินทางมาถึงเมืองเอียนจินก็ถูกบุญทิวปล้นเอาไปจริงๆ ทหารกองลำเลียงถูกตีกระเจิดกระเจิงวิ่งหนีมารายงานต่อโจโฉโจโฉกลับนำกองเสบียงเดินทางขึ้นไปบนเขาลูกหนึ่งแล้วสั่งให้ทหารถอดเสื้อเกราะออกนั่งพักผ่อนตามสบาย พร้อมกับปล่อยม้ากินหญ้าตามอัธยาศัยครู่หนึ่งต่อมาแล้วครับบุญทิวยกทัพไล่ตามมาถึงเหล่าแม่ทัพในกองก็พากันเสนอให้โจโฉรีบเก็บข้าวของถอยหนีมีแต่ซุนฮิวเท่านั้นที่พูดขึ้นว่า อย่างนี้แหละเป็นเหยื่อล่อข้าศึกมาให้ติดกับได้ ถอยทำไม โจโฉรีบขยิบตาให้ซุนฮิวพูดต่อเวลานี้เองล่ะครับทหารของบุญทิวซึ่งเพิ่งรบชนะมาหยกๆริบเสบียงและศาสตราวุธของโจโฉได้มากมายก็กำลังลำพองใจเต็มที่ ครั้นเหลือบมาเห็นม้าต้องมากมายขนาดนี้ก็ดีใจมากกรูกันเข้ามาแย่งชิงม้าเป็นการใหญ่ กองทัพไม่เป็นกระบวนเกิดโกลาหลกันขึ้นโจโฉเห็นว่าประจวบโอกาสเหมาะแล้วล่ะครับจึงสั่งให้ทหารบุกลงมาจากด้านบนทหารข้าศึกตกใจเสียขวัญกันใหญ่ คนกับม้าเหยียบกันตายเป็นที่โกลาหลหมายทิ้งศาสตราวุธเกลื่อนพื้น บุญทิวซึ่งมีฉายาว่ายอดขุนพลแห่งแดนเหอเป่ยก็พลอยถูกกวนอูฆ่าทิ้งเสียในความสับสนวุ่นวายนี้ กองทัพโจโฉได้ชัยอย่างรวดเร็วเสบียงอาหารและม้าที่เสียไปก็ได้คืนมาสิ้นต่อมาโจโฉอธิบายให้ลี้ยอยฟังในงานฉลองชัยว่า เฮ้ยเมื่อวานเนี้ยข้าพเจ้าสั่งให้กองเสบียงเดินอยู่ข้างหน้าก็เพราะต้องการใช้กองเสบียงเป็นเหยื่อล่อข้าศึกมีซุนฮิวคนเดียวเท่านั้นที่รู้แผนของข้า <laughs> ทุกคนเมื่อได้ฟังแล้วต่างยกย่องสรรเสริญ นิทานในตอนนี้สนุกสนานมากแต่หากมองจากกลยุทธ์ด้านการทหารแล้วการที่โจโฉใช้เหยื่อล่อศัตรูมาให้ติดกับหรือแสร้งทำเป็นอ่อนแอเพื่อหลอกล่อข้าศึกอาจเป็นแผนที่ไม่ปราดเปรื่องอะไรนัก แต่ว่าบุญทิวซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ของโจโฉนั้น เป็นนักรบที่เยี่ยมวรยุทธ์ทว่าด้อยปัญญาอีกทั้งใจร้อนหมกมุ่นอยู่แต่เพียงว่าจะแก้แค้นแทนสหายจึงวิเคราะห์สถานการณ์ไม่ออกถ้าบุญทิวฉลาดกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งเขาคงจะรู้ทันทีว่า โจโฉผู้ช่ำชองในด้านการทหารชั้นไหนเลยจะจัดทัพผิดรูปผิดร่างแบบนี้เพียงแต่ใส่ใจคู่ต่อสู้สักนิดเดียวล่ะครับก็จะจับพิรุธได้ทันที โบราณท่านว่า ละครนั้นหากสอดใส่อารมณ์มากเกินไปก็จะไม่สมจริงสมจังการคุยโม้คุยโตหากมากเกินไปก็จะไม่มีใครเชื่อถือ ครับในพงศาวดารจีนมีบันทึกเหตุการณ์ที่โจโฉตัดหัวบุญทิวจริงแต่ไม่มีเรื่องราวที่โจโฉใช้แผนล่อบุญทิวให้เหลิงแล้วตีขนาบที่หลัง หมายความว่า หลอกว้านจงแต่งเรื่องนี้ขึ้นมาเอง แม้จะไม่สู้สมจริงสมจังนักแต่ด้วยปากกาอันมีชีวิตชีวาของหลอกว้านจงโจโฉจึงยังคงเป็นโจโฉผู้มีเอกลักษณ์พิเศษคือชอบวางแผนโดยไม่สนใจว่าคู่ต่อสู้จะเป็นอย่างไร ด้วยเหตุนี้เองแหละครับโจโฉจึงฆ่าบุญทิวได้สำเร็จครับโจโฉฆ่าบุญทิวหรือว่ากวนอูฆ่าบุญทิวกับงันเหลียงเฮ้ยมันชักจะงงๆกันใหญ่นะเนี่ยพี่น้อง โจโฉเอาผลประโยชน์มาล่อหลอกศัตรูทำให้ศัตรูติดกับแสดงความอ่อนแอให้ศัตรูเห็นเพื่อหลอกล่อศัตรูให้หลงลำพองใจจนเสียขบวนนี่คือกลยุทธ์ของโจโฉ ครับเราก็ได้ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายน้าอำก็ขอถือโอกาสนี้ร่ำลาพี่น้องที่รักเอาไว้ด้วยเวลาแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันขอความสุขความเจริญทั้งหลายและจตุรพิธพรชัยทั้งสี่มีอายุวนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติจงมีแด่ท่านผู้ฟังที่รักทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนจนกว่าจะได้พบกันใหม่ขอบคุณและ สวัสดีครับ